อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ เป็นเครื่อง ลูกค้าเพิ่นซื้อมานะครับ เชียงกงเนาะ สภาพก็ประมาณนี้ นี่ห้อยกาวบอลห้อยเปิดมาแล้วนะครับ หัวเทียน ไม่มีนะครับ น็อตขาดหนึ่งตัว มีห้อยกาวบอล เนาะแสดงว่า เคยเปิดมาแล้วนะครับ เครื่องเคยเปิดแล้ว โอ้ นี่อย่างเยิ้มกาวบอลอย่างเยิ้ม สภาพโดยรวม อืม เยิ้ม ตามสภาพครับ อืม เอาเครื่องนี้นะครับ สลับใส่กับเครื่องนี้ เนาะ เครื่องนี้ก็ เครื่องนี้มีเลขครับ เครื่องนี้ไม่มีอินวอยจะเอาเครื่องใน เครื่องนี้มาใส่เครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มรื้อพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นก็คือ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวานะครับ โอเค